ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับผมนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินนะครับมารายงานตัว กับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับกับเรื่องของการรายงานสถานการณ์การติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สวมใส่ไว้นะครับเรื่องของหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยจะช่วยทำให้ท่านปลอดภัยปลอดเชื้อแล้วก็ยืนยันนะครับตอนนี้ทั่วโลก ใครที่ประเทศไหนที่ไม่ได้ใช้มาตรการนี้ตอนนี้เร่งที่จะมาใช้มาตรการนี้กันเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับเพื่อที่จะป้องกันการติดเชื้อนะครับซึ่งตอนนี้น่ากลัวมากๆครับเพราะว่ารายงานสถานการณ์นะครับของต่างประเทศเนี่ยกำลังจะขึ้นมา ทั่วโลกแตะ10 ล้านภายในไม่กี่วันนี้แล้วนะครับ ครับ วันนี้ เริ่มด้วยการรายงานสถานการณ์ วันนี้มีติดเชื้อใหม่ 4 รายแต่ทั้ง 4 รายยังคงอยู่ที่สถานที่กักกันที่รัฐจัดให้ทั้งสิ้นนะครับทำให้ตัวเลขของการติดเชื้อภายในประเทศยังคงที่0 รายนะครับแล้วก็ติดต่อต่อเนื่องกันเป็นวันที่32นะครับถ้าไม่รวม4 รายนี้ แต่4 รายนี้ก็เป็นคนไทยที่เราต้องรวมเข้ามาเป็นตัวเลขรวมสะสมไปแล้วณตอนนี้ 3,162 รายนะครับ ในสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้นี้รวมเป็น225 รายแล้วนะครับ แล้วก็หายป่วยเพิ่มขึ้นอีก2 รายเป็น 3,040 รายเสียชีวิตไม่เพิ่มขึ้นคงเดิมที่58ครับตัวเลขนี้ยังคงเดิมอยู่ แล้วก็นอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลรวมแล้วตอนนี้64ครับ ไปดูครับ4 รายที่ว่านี้มาจากไหนบ้างนะครับ2 รายแรกครับมีอาการทั้งคู่นะครับเป็นหญิงอายุ22และ27ปี กลับมาจากประเทศซูดาน มาถึงไทยวันที่24มิถุนายนเข้าพักที่ State Quarantine จังหวัดสมุทรปราการ ตรวจหาเชื้อวันที่24เลยนะครับก็ผลพบว่าพบเชื้อนะครับแล้วก็ รายแรกเนี่ยมีไข้อีกรายเนี่ยก็คือจมูกไม่ได้กลิ่น แล้วก็ไอและบวกกับเจ็บคอนะครับ อีก2รายมาจาก สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นะครับเป็นหญิงเหมือนกันครับอายุ32และก็53ปีอาชีพพนักงานนวด กลับมาวันที่13มิถุนายนช่วงแรกมาตรวจก็ไม่เจอเชื้อครับ อยู่ State Quarantine ที่กรุงเทพมหานครมาตรวจพบเชื้อวันที่24มิถุนายนผลการตรวจเชื้อก็พบว่า เป็นผลยืนยันนะครับแต่ไม่มีอาการทั้งคู่เลยนะครับ ในตรงนี้ก็ทำให้เรามาศึกษาดูนะครับตอนนี้225รายรวมสะสมขึ้นมานี้นะครับเป็นชายมากกว่าหญิงนะครับชายประมาณ3คนกว่าๆเกือบ4คนหญิง1คนนะครับแล้วก็อายุเฉลี่ยก็อยู่ที่39ปี โดยพูดง่ายๆก็คือเป็นวัยแรงงานทั้งนั้นนะครับ ไทยเป็นสัญชาติไทย 99.1% อเมริกานะครับ กับอังกฤษตามมานะครับ แล้วก็อัตราการป่วยในกลุ่มผู้ที่เข้ากักกันเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเราดูแลเขา 46,569 คนนะครับติดเชื้อไป225 คนเท่ากับ 0.48 นี่คือความเข้มแข็งของมาตรการการ ดูแลระบบของการกักกันที่ว่าเนี่ยทำให้เราสามารถคัดกรองคนออกมาที่มีติดเชื้อได้ถึง225 รายแต่ถามว่าเข้ามา 40,000 กว่าก็ติดเชื้อไม่เยอะนะครับแล้วต้องขอบคุณ3 จังหวัดที่รับประจำเลยนะครับก็คือกรุงเทพมหานครชลบุรีและสมุทรปราการครับที่ดูแลคนกลุ่มเหล่านี้นะครับ ก็ไปดูครับสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ที่ว่าเยอะๆเนี่ยนะครับ ตอนนี้กลับมาแล้ว 1,050 แล้วก็ ป่วยพบเป็น17วันนี้บวกเป็น2นะครับส่วนซูดานกลับมาแล้ว200คนนะครับมีบวก2ในครั้งนี้นี่เองนะครับ ไปดูสถานการณ์ของโลกที่ว่านะครับตอนนี้ 9,710,000 กว่าคน ก็บวกเพิ่มวันเดียว 183,000 โอ้โหผมว่าน่าจะเป็น top rank เลยนะครับหมายถึงสูงสุดแล้วนะครับตอนนี้ตัวเลขที่ต่อวันเนี่ย 180,000 กว่าเนี่ยนะครับ แล้วก็อาการหนักก็คือ 57,000 กว่ารายนะครับแล้วก็หายไปแล้ว 5.2 ล้าน แล้วก็เสียชีวิตวันเดียวเพิ่มขึ้น 6,811 นะครับแล้วก็ทำให้ตัวเลขรวมเนี่ยเกือบ 500,000 นะครับ 490,000 กว่า สหรัฐยังเป็นประเทศที่อันดับหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการพบว่า ทั้งเสียชีวิตทั้งเคสรายยืนยันที่รวมสะสมแล้วก็ 2.5 ล้านนะครับเสียชีวิตเพิ่มมาวันเดียวเนี่ย 2,499 เกือบ 2,500 แล้วนะฮะนิดเดียว ก็รวมแล้วเสียชีวิตไป 120,000 กว่าคนแล้วนะครับนี่แค่ประเทศเดียวบราซิลรองลงมารัสเซียแล้วก็อินเดียนะครับ ไทยตกอันดับลงมาจากเมื่อวานนี้ 93 วันนี้เป็น 94 ตกอันดับนี่ดีนะครับ ลงไปเรื่อยๆยิ่งดีอันดับที่ 1 ต้นๆนี่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นักนะครับ ผมให้ไปดูเขาบอกว่าตารางเนี่ยโอ้โหดูยากจังเลยนะครับบางทีดูแล้วก็เพลินๆไปบางทีก็ไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญนะครับอยากให้ความสำคัญนะครับให้ท่านผู้ชมทุกคนช่วยกันดูเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ของในประเทศเรามันนิ่งเป็นศูนย์มาอย่างเงี้ยบวกบวกเพิ่มเพิ่มนิดๆหน่อยๆเป็นเลขหลักเดียวเนี่ยนะครับแต่ว่า ต่างประเทศสิครับ ยังประเภทเรียกว่าตายกันเป็น ถ้าภาษาที่เขาบอกว่าเป็นใบไม้ร่วงอย่างที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างไรเราไปดูสถานการณ์ของต่างประเทศครับ มาดู แผนภูมิอันแรกเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของเขาใช้คำว่าศูนย์กลางการระบาดของโรคโควิด -19 นะครับอันนี้จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับเขาระบายสีมาตามภาคภูมิภาคนะครับ เอเชียเป็นสีแดงยุโรปเป็นสีน้ำเงิน อเมริกาเหนือเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็สีฟ้าคืออเมริกาใต้และลาตินอเมริกาแอฟริกาและโอเชียเนียเราจะเห็นนะครับ แดงๆตั้งแต่ซ้ายมือต้นๆที่เป็นคลื่นเล็กๆภูเขาเล็กๆอ่ะอันนั้นคือจีนนะฮะพอเริ่มต้นขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเดือน กุมภาพันธ์นะครับเขียนว่าเฟบ1นั่นนะครับ จีนนำมาก่อนแล้วจากนั้นมาก็ หายไปพักหนึ่งแล้วก็ พรวดขึ้นมาในช่วงประมาณสักกลางๆเดือนมิถุนายนนะครับ ก็โผล่ขึ้นมาสูงขึ้นมาทันทีนะครับอย่าเพิ่งไปเร็วครับเดี๋ยวขอให้ดูอันนี้ก่อนถอยไปนิดนึงครับ ก็จะเห็นอัตราการติดเชื้อนี่นะครับ ไล่ขึ้นมา ในเดือนพฤษภาคมเอาประทานโทษครับเมษายนนะครับพอ1เมษาขึ้นมาตอนนี้กราฟก็เริ่มพุ่งขึ้นชันขึ้นชันขึ้นนะครับ ไม่ใช่ก่อน1เมษาประมาณสักกลางๆเดือนมีนาและ1เมษานะครับแล้วเราก็จะเห็นนะครับว่าสีแดงเนี่ยจีนก็พุ่งขึ้นไป เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่ ตัวที่พุ่งขึ้นสูงและชันคือสีเขียวและก็สีน้ำเงิน แล้วรวมถึงสีฟ้า นะครับซ้อนกันอยู่3ก้อนภูเขาก้อน3ก้อนเนี่ยนะครับ สีแดงของเอเชียเนี่ย ยังเป็นทางราบอยู่เลยนะครับแต่ปรากฏว่ายุโรปอเมริกาเหนืออเมริกาใต้ ชันขึ้นเป็นภูเขาเลยนะครับนั่นหมายความว่าเอเชียของเราเนี่ย ดูแลหรือใช้มาตรการในการควบคุมนะครับไม่ให้เป็นเกิดเป็นชันเป็นภูเขาอย่างที่เขาเกิดขึ้นแต่อย่างไรก็ตามแต่ ยอดรวมของเอเชียก็ค่อยๆทะยานขึ้นไปนะครับ ก็อย่างช้าๆแต่ความสูงก็โอเคแล้วครับตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ในระดับที่ไม่สูงมาก เมื่อเปรียบเทียบกับอเมริกาใต้อเมริกาเหนือและยุโรปนะครับ ไปดู อัตราการเสียชีวิตครับจำนวนของผู้เสียชีวิตศูนย์กลางของการระบาดต่างๆเป็นยังไง อันนี้มีตัวเลขกำกับเข้ามาด้วยประเทศจีนตัวหมายเลข1ก่อนนะครับกล่องแรกเนี่ยนะครับจีนมีการเสียชีวิตในช่วงของกลางเดือนกุมภาเพราะเขาติดเชื้อตั้งแต่ปลายปีแล้วนะครับ ปลายปี 2019 ถึงได้เรียกว่าโควิด -19 เนี่ยเพราะเขาติดตั้งแต่ตอนนั้นขึ้นมา แล้วก็มาดูนะครับ สีน้ำเงินก็คือยุโรป สีเขียวก็คืออเมริกาเหนือ อัตราการเสียชีวิตชันขึ้นมาเป็นภูเขาเป็นก้อนๆเป็นลูกๆขึ้นมาเนี่ยฮะสูงมากๆอยู่ที่2ทวีปนี้ แต่ของทางเอเชียคือสีแดง ก็เป็นเขาเรียกว่าทางราบที่ราบสูงค่อยๆชันขึ้นไปขึ้นไปเนี่ยนะครับ เช่นเดียวกับเรื่องของอเมริกาใต้และลาตินอเมริกานะฮะก็เป็นกราฟคล้ายๆกับทางเอเชียของเราแต่ว่ายุโรปกับทางอเมริกาเหนือรูปแบบของเขาคล้ายๆกันด้านนู้น ชุดพฤติกรรมหรือเปล่าหรือว่าเป็นเรื่องของความการดูแลอะไรทั้งหลายนี่ก็เป็นเรื่องที่คงจะต้องมามีการศึกษากันนะครับนี่คือสิ่งที่ ได้สรุปมาให้ดู ไปดูอีกสักภาพหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของทางสถานการณ์ ว่าการ แพร่ระบาดเนี่ยเกิดขึ้นที่ไหนบ้างอันนี้เป็นภาพจากทาง John Hopkins University นะครับ Center of System Science and Engineering ก็คือเขาเอามาให้ดูว่า ก้อนใหญ่ๆหมายถึงกลมวงกลมใหญ่ๆนี่หมายถึงการติดเชื้อที่จำนวนมากๆนะครับ สหรัฐอเมริกาจะเห็นว่าก้อนวงกลมเบิ่มเลยนะครับบราซิลก็รองลงมารัสเซียอินเดียนะครับ ทุกทีผมรายงานเป็นตัวเลขนะครับก็จะเหมือนกันพืชเลยลองใช้วิธี นำเสนอเห็นภาพนี้นะครับจริงๆแล้ววงกลมทั้งหลายกระจายไปทั่วโลกหมดแล้วนะครับแต่ว่าวงกลมที่ใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่สหรัฐอเมริกาบราซิลรัสเซียอินเดียไทยเราเป็นจุดเล็กๆไปแล้วนะครับตรงนี้ อันนี้ต้องภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยของพวกเราทุกคนนะครับความภูมิใจผมเห็นเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศเขาก็แหมพูดง่ายๆเขาอิจฉาประเทศไทยนะครับ เขาบอกว่าคนไทยเราเนี่ยโอ้โหอยู่กันอย่างนี้สบายจังเลยนะครับเขามี ความกังวลใจเกี่ยวกับประเทศของเขาที่คุมเชื้อโรคไม่ได้ดีอย่างประเทศไทยเราประเทศไทยเราน่าอยู่น่าอาศัยมากที่สุดแล้วนะครับตอนนี้ก็นี่คือสิ่งที่เป็นภาพสะท้อนจากคนต่างชาติด้วยนะครับ ครับส่วน รายละเอียดของคนไทยที่เดินทางจะกลับมานะครับในประเทศไทยวันนี้100ประธานโทษครับ501พรุ่งนี้284นะครับคนไทยที่อยากจะกลับมาก็ดูตามเที่ยวบินใน1สัปดาห์ของเราไม่ถึง1สัปดาห์ครับถึงสิ้นเดือนนี้นะครับก็อีกประมาณ3วัน 3-4 วันนี้นะครับท่านก็ ใครที่อยากจะให้ติดต่อกลับมาก็มาได้เลยนะครับส่วนทางบกเนี่ยก็ทาง ด่านทางบกก็มี เมียนมามีมาเลเซียสปป.ลาวกัมพูชานะครับ มาดูแพลตฟอร์มไทยชนะนะครับเดี๋ยวท่านผู้ตรวจจะมาพูดต่อวันนี้ผมขอเช็คดูหน่อยดิสิครับว่าเยอะแล้วหรือยังอ้อกิจกรรมร้านค้าลงทะเบียน 203,000 นะครับ ผมนำเรียนเลยนะครับว่า ในการประกาศมาตรการผ่อนคลายระยะ 5 กิจการทั้งหลายที่อยู่ใน ระยะ 5 ก่อนที่ท่านจะเปิดกิจการท่านต้องลงทะเบียนทั้งสิ้นเลยนะครับ ถึงจะได้เปิดนะครับเพราะว่า สีแดงคือกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงอยู่ในมาตรการกิจการร้านค้าที่ต้องลงเพราะฉะนั้นตัวเลขต่างๆเหล่านี้ ควรจะได้เพิ่มขึ้นจะได้เห็นในสัปดาห์หน้าขึ้นไปนะครับเช็คอินเช็คเอาท์ตอนนี้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน 420,000 นะครับเช็คอินเช็คเอาท์ก็ตามนี้นะครับ ครับผมก็สรุปสั้นๆนำเรียนเรื่องของสถานการณ์ตอนนี้ครับเดี๋ยวไปที่คำถามเลยครับ
ค่ะวันนี้มีคำถามนะคะมาจากทั้งสื่อมวลชนกลุ่มผู้ประกอบการแล้วก็ภาคประชาชนนะคะเริ่มจากคำถามของสื่อมวลชนก่อนนะคะจาก NBT ที่ถามว่าเรื่องของการผ่อนคลายเฟสที่5เนี่ยค่ะที่เรากำลังผ่อนคลายเนี่ยเงื่อนไขมากเกินไปหรือเปล่าโดยเฉพาะคนที่จะไปเที่ยวผับบาร์หรือว่าอาบอบนวดที่เราระบุว่าจะต้องมีการลงทะเบียนบ้างติดกล้องวงจรปิดอะไรบ้างทั้งที่ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ในประเทศไทยเราดีขึ้นแล้วก็ไม่มีคนติดเชื้อในประเทศอีกแล้วด้วยค่ะ
ครับหลักการตอบก็คือข้อที่1ก็คือ ถามว่าไม่มีการติดเชื้อในประเทศมั่นใจได้ไหม ของเรา32วันนะวันนี้เราก็มั่นใจได้ระดับหนึ่งครับ แต่ถ้าไปดูข่าวในต่างประเทศ ของจีนนี่50กว่าวัน ที่ไม่มีการติดเชื้อ ที่ปักกิ่งก็กลับมาติดเชื้อครับ ของประเทศอื่นๆนะครับอีกหลากหลายประเทศก็บอกว่าเป็นศูนย์นะครับนิวซีแลนด์ก็บอกเป็นศูนย์ไปอยู่หลายวันแล้วก็มาติดเชื้อกันใหม่เพราะฉะนั้น จะกี่วันจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกว่าจะไม่มีการติดเชื้อ เราถึงได้พูดคำว่า จะมีระลอกสอง ทุกคนเชื่อว่ามีแน่ๆแต่ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ อันนี้อันที่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งมันเป็นอย่างนี้พอเข้าใจสถานการณ์มาอันที่สองก็คือสถานการณ์ ของโลกนะตอนนี้ที่บอกว่า จะแตะ10 ล้านคนในสัปดาห์หน้านี้นะครับแล้วก็ประเทศที่ มีการติดเชื้อมากมายก่ายกองวันหนึ่งเสียชีวิตกันเป็นหลักหลายพันคนเนี่ยนะครับ นี่คือสิ่งที่กำลังบอกว่าโลกยังวิกฤตอยู่ เพราะฉะนั้นถึงแม้ในบ้านเราสะอาดสะอ้านดีแต่ รอบๆข้างหรืออื่นๆใดยังไม่ได้น่าไว้วางใจสองข้อนี้ นำมาสู่ข้อที่3ครับเพราะฉะนั้น เราต้องปกป้องตัวเราเอง วิธีการที่เราจะปกป้องตัวเราเองได้ดีที่สุดคือกลับมาอยู่ที่5มาตรการหลักบวกกับแอปไทยชนะที่เราเคยบอกกันไว้ แล้วเราก็ทำอย่างนี้มาตลอดตั้งแต่ตอนต้นจำได้ไหมครับกินร้อนช้อนกลางล้างมือช่วงแรกๆเสร็จแล้วเราก็เอามาใหม่ใส่หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยแล้วเราตอนนี้เราก็บอกเรื่องของการเพิ่มแอปไทยชนะเว้นระยะห่าง เราใช้ ไม่ต้องเทคโนโลยีสูงอะไรมากมายเลยครับ ใช้ความ รู้ของเราที่มีอยู่ แล้วก็เป็นสุขลักษณะส่วน บุคคล ที่เป็นทุกคนนี่แหละครับเป็นกองทัพที่จะช่วยทำให้ป้องกัน เชื้อโรคได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้พอกิจการกิจกรรมต่างๆที่มีความ กระทำกันมานี่คือมีความห่างกันอยู่แล้ว ก็เลยไม่ค่อยมีความเสี่ยงเท่าไหร่แต่พอเข้ามามาตรการระยะที่5กิจการกิจกรรมทั้งหลายมีความใกล้ชิดกันมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการอยู่ในสถานที่ บันเทิงซึ่งก็เป็นหนึ่งใน เหตุของการติดเชื้อแรกๆจำได้ไหมครับที่กรุงเทพมหานคร ทองหล่อที่เราเคยได้ยินมาเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ณตอนนู้นไม่มีมาตรการใดๆเลยถึงได้ระบาดกันขึ้นมานะครับแล้วเราก็เกิดได้เรียนรู้กัน แต่ณวันนี้เราได้เรียนรู้กันแล้ว ท่านอยากจะมีกิจการกิจกรรมเหมือนเดิม เราขอฝากแค่เติมชุดพฤติกรรมชุดนี้เท่านั้นเองครับ จะบอกว่ามาก ก็เข้าใจครับแต่ว่า ชีวิตวิถีใหม่ ต้องแทรกซึมไปอยู่กับทุกๆกิจการกิจกรรมไม่ใช่แค่ในเรื่องของชีวิตกลางคืนอะไรทั้งหลายนะครับในเรื่องของชีวิตประจำวันทั้งวันทั้งคืนเราต้องอยู่ในชีวิตวิถีใหม่ตรงนี้ขอให้ทุกท่านได้ยอมรับนะครับแล้วก็พยายามช่วยกันถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยคุ้นเคยในช่วงแรกๆแต่ว่าต่อไปก็จะคุ้นเคยแล้วก็จะมองดูว่าเป็นเรื่องปกติและโดยเฉพาะการสแกนเนี่ยนะครับ ให้ความมั่นใจเลยครับว่าเราจะไม่ได้มีการนำไปใช้ด้านอื่นเด็ดขาด ถ้าท่านสแกนเข้ามาแล้วท่านไปเที่ยวท่านจะไม่ได้มั่นใจตัวเองมากยิ่งขึ้น เมื่อเวลาที่มีการติดเชื้อ จำได้ไหมครับเกิดขึ้นที่อิแทวอนที่เกาหลี1คนไปเที่ยว5สถานที่ติดขึ้นมา153คนเอาคนมาตรวจเป็นหมื่นคน เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ ต้องสูญเสียด้านเศรษฐกิจด้าน ค่าตรวจต้องเสียเวลาคนต้องเสียเวลาเท่าไหร่ แต่ถ้าเรามีแอปพลิเคชันตัวนี้ ถ้า มีคนติดเชื้อขึ้นมาแล้วท่านเองเป็นหนึ่งคนที่ไปจะถูกตามตัวไปแล้วก็เฉพาะเจาะจงไปเราก็ใช้เงินน้อยในการตรวจเราใช้เวลาน้อยในการที่จะจัดการ นี่คือความสำคัญตรงนี้จะใช้ข้อมูลเมื่อเกิดโรคเท่านั้นถ้าไม่เกิดโรคท่านก็ ยังมีความเป็นส่วนตัวอยู่ได้ตลอดเวลาครับ
ค่ะคำถามต่อไปนะคะจากกลุ่มผู้ประกอบการนะคะหลังจากที่รัฐบาลบอกว่าจะให้มีการเดินทางให้กลุ่มนักธุรกิจเนี่ยเข้ามาทำธุรกิจประกอบธุรกิจต่างๆในประเทศอยากทราบว่ารวมถึงคณะถ่ายทำภาพยนตร์จากต่างประเทศที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยด้วยหรือไม่เพราะว่าคณะถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะนำเงินมาใช้จ่ายครั้งหนึ่งคณะหนึ่งเนี่ยนับร้อยล้านบาทนะคะแล้วตอนนี้ก็มีหลายคณะที่แสดงความจำนงว่าพร้อมจะเดินทางเข้ามาโดยเฉพาะคณะถ่ายทำภาพยนตร์จากประเทศจีนค่ะ
ครับ ตรงนี้น่าจะเข้าได้กับกลุ่มเป้าหมายที่ขอผ่อนผันมาตรการควอรันทีน โดยที่จะต้องมีมาตรการคุมไว้สังเกตซึ่งผมได้ นำฉบับร่างที่จะนำเสนอศบคชุดใหญ่ ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ น่าจะเป็นกลุ่มที่เป็นนักธุรกิจหรือนักลงทุนที่เดินทางเข้ามาระยะสั้นอะไรต่างๆเหล่านี้ถ้าเข้ากันได้กับตรงนี้นะครับเพราะว่าเขามาถ่ายทำภาพยนตร์อย่างเก่งก็อาจจะเป็น สัปดาห์ ยกเว้นถ้าเป็นเดือนเดือนอะไรก็ว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเป็นหนังที่ไม่ได้เป็นฉากเป็นฉากอะไรเงี้ยผมก็เชื่อว่าน่าจะไม่เยอะ แต่ไงก็ตามแต่นะครับอันนี้ ก็นำเรียนว่า ถ้ากลุ่มนี้เข้ามาแล้วเนี่ยสามารถที่จะรับได้กับเรื่องของมาตรการของเรา คือเขาเรียกว่ามาตรการคุมไว้สังเกต เข้ามาก่อนเข้ามามีการเช็ค เข้ามาแล้วต้องเช็คอีกรอบหนึ่ง ระหว่างอยู่กับเรา ต้องมีทีม ที่ เรียกว่าทางด้านการแพทย์เนี่ย ประกบอยู่ตลอดเวลาและมีแผนของการที่จะเดินทาง ให้เราได้ตรวจสอบตลอดนะครับแล้วพอก่อนจะออกไปก็มีระบบของการตรวจเช็คอีกสักรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นระบบต่างๆเหล่านี้นะครับให้เกิดความมั่นใจ ถ้าเขามีเงินเข้ามาอยากจะมาทำ ภาพยนตร์ถ่ายทำภาพยนตร์ผมเชื่อว่าระบบของการตรวจสอบถ้ายอมรับตรงนี้ได้เราก็น่าจะเปิดให้เขาเข้ามาได้แต่อย่างไรก็ตามแต่ครับตรงนี้อยู่ในส่วนของความรับผิดชอบถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นทางกระทรวงวัฒนธรรมก็อาจจะได้ประสานกับทางกระทรวงนะครับแล้วก็ได้ทำเรื่องขึ้นมาหลังจากที่ได้มีมาตรการผ่อนคลายตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมาครับ
ค่ะจากคำถามของกลุ่มผู้ประกอบการนักธุรกิจที่บอกว่าพร้อมเดินทางมาดูคำถามจากภาคประชาชนกันบ้างในส่วนของประชาชนเองบอกว่าไม่เห็นด้วยถ้าจะให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเดินทางเข้ามาเพราะจริงๆสถานการณ์ในประเทศไทยของเราเนี่ยตอนนี้นิ่งละกลัวว่าเข้ามาแล้วจะกลายเป็นปัญหาบานปลายเรื่องของการแพร่ระบาดหรือเปล่ารวมถึงถ้าเกิดว่าจะมีการกักตัวขอให้ขยายเวลาการกักตัวมากกว่า14วันเป็นไปได้ไหมคะ
ครับก็คุยกันอยู่นะครับว่าเรื่องของการกักตัวเนี่ยมันมีความสำคัญอะไร เรามีตัวเลขสถิติของคนที่เดินทางเข้ามานะครับ น่าจะ 5% นะครับ ที่เข้ามาแล้วเราสามารถตรวจเจอเชื้อได้ นะครับประมาณสัก 85% วันหนึ่งสัปดาห์ เนี่ยนะครับ7วันเนี่ยตรวจเจอเชื้อได้ 85% แต่ส่วนใหญ่ที่เราทำโปรแกรมไว้คือเราจะตรวจวันที่3ถึงวันที่5ก็จะเจอตรงนี้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ถ้าเลยไปเนี่ยประมาณสัก7วันขึ้นไปเจอที่เหลือครับ15% 11วันไปแล้วเหลือ8น้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนี่ตัวเลข14วันถือว่าเป็นตัวเลขที่พอเหมาะพอสมครับ กักตัวนานเกินไปเดี๋ยวรัฐต้องจ่ายค่าโรงแรมจ่ายค่าอาหารค่าคนเฝ้าอยู่อีกนานก็ไม่ดีนะครับตัวเลข14วันที่เราใช้กันอยู่นี้ตั้งแต่เปิดมา ตั้งแต่ใช้ ทำการในเรื่องของการทำเสร็จควอรันทีนมา เราก็ทำให้ตัวเลขทำให้คนที่พอเขาออกไปจากตรงนี้แล้วไปอยู่ในสังคมก็ยังเป็นตัวเลขเป็นศูนย์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่า ตามทฤษฎีตรงนี้ในการเป็น2เท่านะครับ ไม่ใช่ฮะในเรื่องของระยะฟักตัวก็คือ14วันเนี่ย1เท่าตรงนี้พอครับยังไม่ต้องเพิ่มครับผม
ค่ะและเรื่องต่างชาติที่ยังไม่อยากให้เข้ามาล่ะคะ
อันนี้ก็แน่นอนครับเราก็มองดูว่า คนต่างชาติที่ ไม่อยากเข้ามาในภาพของนักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยเรายังไม่ให้เข้ามาอย่างนั้นแน่นอนครับ จะมาแบบเดิมๆ40ล้านคน20ล้านคนต่อปีเนี่ยเราจะไม่เห็นภาพนั้นแน่นอนในช่วงเวลาอันใกล้นี้ แต่เราจะให้คนที่ต่างชาติเข้ามาเฉพาะเจาะจงตามที่เคยบอกไว้นักลงทุน นักธุรกิจที่เดินทางมาระยะสั้นๆนะครับคนที่เป็นช่างฝีมือแรงงานคนที่ต้องมาดูแลเครื่องจักรคนที่ต้องมาทำทางด้านเป็นครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยนะครับที่เป็นเขาเรียกแรงงานมีฝีมือ หรือคนต่างด้าวที่มีครอบครัวคนไทยอะไรต่างๆเหล่านี้เราให้เข้ามานะครับแต่ว่าอย่างอื่นๆเนี่ยยังนะครับ แล้วเขาบอกว่า travel bubble ล่ะที่คุยกันจะไปจับมือคุยกันกับทางประเทศที่เกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันแล้วก็ น้อยๆเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับเพราะประเทศที่บอกว่าจะบอกว่าไม่มีเชื้อไม่มีเชื้อที่เขาบอกว่า อย่างนิวซีแลนด์กับออสเตรเลียเนี่ยจะเกิดขึ้นก่อนเขาพูดก่อนตั้งแต่แรกแต่ตอนนี้ก็บอกว่าก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นอย่างนั้น ของเรายังต้องศึกษาอีกสักระยะหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้มีการประชุมพูดคุยกัน กับทาง คณะชุดเล็กโดยท่านเลขาสมชนะครับก็ยังพูดว่า โอ้กว่าจะเห็นผลจริงๆไม่ใช่เดือนหน้าแน่นอนนะกรกฎาก็ไม่ใช่สิงหานู่นนะครับ ถ้าจะเร็วที่สุดนะครับต้องสิงหาเลยนะครับคงจะไม่ได้เร็วขนาดนี้และขณะเดียวกันมีข้อห่วงข้อกังวล ที่บอกว่าจะพามารักษาด้วย
ค่ะ
เปิดมาเป็น medical tourism มาให้มารักษาด้วยอ้าวโรคของเราก็เยอะอยู่แล้วจะเอาโควิดมารักษากับเราได้หรือเปล่าทำไมเอามาทำไม บอกเลยนะครับว่า คำพูดที่บอกออกไปคือเรื่องของ medical wellness and wellness tourism ที่แจ้งออกไปนั้น คือพวกที่มาทำตาสองชั้นทำดั้งทำจมูกมาเสริมความงามหรือมาเรื่องของการอยากจะมาเขามีปัญหามีลูกยากอยากจะมามีลูกนะครับโดยใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ซึ่งหมอเราเก่งนะครับเขาเดินมา ร่างกายแข็งแรงดีครับแล้วมาปรับปรุงทำให้ดีขึ้นเท่านั้นเอง แต่ป่วยโควิดอะไรทั้งหลายไม่เอาเข้าแน่นอนครับ อันนี้ กรองตั้งแต่ตอนแรกก็เข้าไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงและขณะเดียวกันมีคนเป็นห่วงเป็นใยว่าเดี๋ยวจะมากินทรัพยากร เตียงเรื่องอะไรต่างๆที่เราต้องบริการของคนไทยอันนี้นำเรียนนะครับก่อนหน้านี้ทางภาครัฐหรือเอกชนที่ทำทางด้านนี้ก็ทำขึ้นมาเพื่อรองรับเรื่องของการท่องเที่ยวตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้ใช้ทรัพยากรคือเขาเตรียมมาแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้เพราะว่าคนไม่ได้เข้ามาเพราะฉะนั้นกลับไปเป็นเหมือนเดิมเท่านั้นเองครับไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่ครับ
ค่ะสุดท้ายให้ท่านโฆษกฝากประเด็นเพิ่มเติมถึงคุณผู้ชมที่ติดตามการแถลงข่าวในวันนี้ค่ะ
ครับก็ในวันจันทร์ที่ถึงนี้นะครับทาง ท่านผอ.ศบค.ท่านนายกรัฐมนตรีในตำแหน่งนะครับท่านก็จะนัดมีการพูดคุยประชุมกันแล้วก็ตัดสิน อนุมัติในเรื่องของมาตรการต่างๆที่จะเพิ่มเติมมาก็มีสักประมาณสัก 4-5 เรื่องนะครับที่ผมขออนุญาตมา แจ้งให้ทราบถึงเรื่องของการหนึ่งก็คือการมาตรการการผ่อนคลายระยะที่ 5 อย่างที่ว่าที่มีผับบาร์คาราโอเกะมีอาบอบนวดอยู่ในนี้ วันจันทร์จะมีการตัดสินนะครับว่าจะให้ดำเนินการตามที่ว่าหรือไม่อันที่2คือบุคคลเดินทางมาจากต่างประเทศซึ่งอย่างที่บอกไว้นะครับทั้ง medical tourism อะไรต่างๆหรือคนที่มาอยู่ระยะสั้นระยะยาวตรงนี้ด้วยนะครับแขกรัฐบาลนักท่องเที่ยวทั้งหลายจะเข้ามาได้ไหมวันจันทร์นะครับข้อที่3คือขยายพรกฉุกเฉินนะครับต่อไปอีก1เดือนนะครับข้อที่4คือเรื่องของมาตรการการรองรับการเปิดการศึกษากรณีเด็กชายแดนซึ่งอันนี้ก็มีความสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการติดเชื้อซึ่งมีหลายคนเป็นห่วงแต่ว่าก็มีมาตรการที่ลงรายละเอียดให้คิดมาอย่างดีแล้วนะครับทั้งกระทรวงสาธารณสุขและก็กระทรวงศึกษาช่วยกันเพื่อให้เด็กได้มีการเรียนรู้เกิดขึ้นนะครับแม้ว่าจะเป็นกลุ่มเล็กๆกลุ่มน้อยนะครับแต่ก็มีความสำคัญกับเราแล้วอีกข้อหนึ่งคือการขอยกเว้นการปฏิบัติตามมาตรการข้อกำหนดการเว้นที่นั่งและการเว้นระยะห่าง การยืนการนั่ง1 เมตรภายในขบวนรถขนส่งทั้งหลายนะครับ ก็พูดง่ายๆคือรถไฟฟ้านะครับ เก้าอี้ ว่างตัวเว้นตัวเนี่ยนะครับเขาบอกยืนก็ยังแน่นๆกันอยู่แล้วปล่อยว่างทำไมนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ ผ่อนคลายมานะครับก็จะมีการให้มีการใช้เก้าอี้ได้ทุกตัวขณะเดียวกันแต่ว่าขอให้ยืนห่างกันสักอย่างน้อย1 ฟุตก็ยังดีเมตรหนึ่งก็เยอะเกินไปนะครับแล้วก็ต้องใส่หน้ากากไว้ตลอดเวลาซึ่งมาตรการต่างๆเหล่านี้ทางกระทรวงคมนาคมก็เสนอขึ้นมาแล้วเราก็จะนำเสนอชุดใหญ่เพื่อขอการอนุมัติติดตามในวันจันทร์ได้นะครับเดี๋ยวผมมาแถลงข่าวในช่วงสายๆให้ทราบหลังจากการประชุมอีกทีนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ